ด้วยความเป็นผลิตภัณฑ์ที่สานต่อจากภูมิปัญญาชาวจังหวัดนราธิวาสจากอาหารแปรรูปข้าวเกรียบหรือกรือโป๊ะที่คุณผู้ชมรู้จักกันนะคะ วันนี้ค่ะทีมงานจะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนการผลิตและปรุงรสที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันค่ะว่า ข้างในนั้นเขามีขั้นตอนในการผลิตอย่างไรกันบ้างค่ะ
พื้นที่ทะเลในจังหวัดนราธิวาสพบปลาทูจำนวนมากในพื้นที่ จึงมีปริมาณมากเพียงพอที่จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ นอกเหนือจากการขายปลาสดในตลาด จึงนำมาทำเป็นข้าวเกรียบทอดหรือกรือโป๊ะตามภาษามลายูที่แปลว่า ข้าวเกรียบ ของกินเล่นที่ชาวบ้านนิยมทำกินกันในบ้าน บางก็แพ็คเป็นถุงกิโลกรัม ส่งขายสร้างรายได้กลับมา ภูมิปัญญาความอร่อยเฉพาะตัวของข้าวเกรียบนราธิวาสนี่เอง ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว จนถูกบีฟิชเลือกนำเอาภูมิปัญญานี้มาพัฒนาต่อ สร้างโรงงานและรับซื้อปลาจากชาวประมงท้องถิ่น
ก็จากที่เราได้เห็นในส่วนของข้าวเกรียบที่อยู่ขายตามริมทางนะครับผมที่มัดยาง ก็ มันเป็นเรื่องปกติของกระปุกของพื้นที่มันเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ไปด้วยในลักษณะแบบนั้นแต่เรามองว่าในส่วนของการตลาดเองเนี่ยเราต้องมองว่าถ้าเราอัพตัวเองขึ้นมาเราก็สามารถทำราคาได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ช่องทางการตลาดของเราก็มีมากขึ้นอย่างน้อยๆสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเริ่มต้นก็คือเรื่อง standard จากอย.ฮาลาลเพิ่มมาส่วนของ GMP HACCP ซึ่งตัว HACCP เนี่ยก็สามารถถึงขั้นที่เราสามารถส่งออกได้ ดังนั้นเราจึงพัฒนาในเรื่องของมาตรฐานสิ่งแรก หลังจากนั้นมาพัฒนาเรื่องของ packaging ให้มันดูดีให้มันมีราคามากขึ้น มันจะมีช่องทางของการตลาดเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับผม
กรือโป๊ะเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาส จากข้าวเกรียบทอดกรอบรสชาติดั้งเดิมอร่อยติดลิ้นของบีฟิชได้พัฒนาสูตรข้าวเกรียบทอดกรอบธรรมดาธรรมดาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานแปะป้ายสินค้า OTOP 5 ดาว สร้างชื่อให้กับอ่าวมะนาวจังหวัดนราธิวาสได้เป็นอย่างดี
ทำงานที่นี่อยู่ประมาณ 4 ปีค่ะ แล้วก็ หน้าที่ก็จะมีหน้าที่ที่เคยทำก็มีบรรจุ ใส่ถุงใส่ลัง แล้วก็แพ็คค่ะเป็นสถานที่ที่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็สามารถสะดวกไปมาค่ะ แล้วก็เวลาก็เหมาะสมกับ ครอบครัวเรามาเช้าก็คือกลับเย็นนะคะมี OT ค่ะ แล้วก็แต่ละตำแหน่งก็คือมีรายได้ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็เริ่มต้นเลยจากชุมชนบาลีฮิเลเล็กๆที่อยู่ ข้างริมชายหาดทะเลของนาราทัศน์เราก็สร้างจากในส่วนของซื้อปลาและก็คนที่มาทำงานกับที่นี่ก็คือลูกหลานชาวประมงทั้งนั้นเราก็ต้องการสร้างความเป็นพื้นที่ให้เขาได้อยู่ในพื้นที่และก็เราอยากให้ความเป็นอัตลักษณ์เรื่องอาหารการกินกระปุกแบบบ้านๆหรือข้าวเกรียบเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดสู่ เขาเรียกว่า local to global จากบ้านๆไปสู่โลกข้างนอกได้ครับผมตรงนี้ครับตอนนี้ในส่วนของช่องทางการจำหน่ายก็จะมีในส่วนของร้านของฝากเป็นหลักนะครับผมของแต่ละพื้นที่จังหวัด แล้วก็ในส่วนของอย่างที่บอกไปก็คือมีทั้งคาเฟ่อเมซอนในพื้นที่ของภาคใต้เกือบทั้งหมด แล้วก็จะมีส่วนของกาแฟพันธุ์ไทยที่อยู่ในปั๊ม PT แล้วก็มันจะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ TikTok Official ของในส่วนของบริษัทเองแล้วก็จะมี Line OA BFish 1ในส่วนของตรงนี้ครับผม
กรือโป๊ะนราธิวาสนับเป็นภูมิปัญญาอาหารที่สูตรและวิธีการทำถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ได้เนื้อสัมผัสกรุบกรอบและรสชาติดั้งเดิม บีฟิชจึงเป็นเจ้าแรกที่ผลิตกรือโป๊ะรส spicy แพ็คส่งขาย จากนั้นรสชาติอื่นๆก็ค่อยๆถูกผลิตตามมา โดยแต่ละรสชาติก็ได้แรงบันดาลใจจากความนิยมของคนไทยในตลาด ที่คนส่วนใหญ่ชอบกิน เป็นหนทางสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน สร้างชื่อให้จังหวัดแล้ว และยังเป็นสินค้าขายดีที่นักท่องเที่ยวนิยมหยิบติดมือกลับไปทานเอง หรือเป็นของฝากจากจังหวัดชายแดนใต้ปลายด้ามขวานไทย